ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล
Na na na, I'm so happy, oh so happy. Sing with me. Na na na, I'm so happy, oh so happy. Sing with me. Clap, clap, clap your hands.
Clap, clap, clap your hands.
Stomp, stomp, stomp your feet.
Stomp, stomp, stomp your feet.
Swing, swing, swing your arms.
Swing, swing, swing your arms.
Dance, everybody, and sing with me.
Dance, everybody, and sing with me.
Na na na, I'm so happy, oh so happy. Sing with me. Na na na, I'm so happy, oh so happy. Sing with me. Jump, jump, jump around.
Jump, jump, jump around.
Touch the sky and touch the ground.
Touch the sky and touch the ground.
Shake, shake, shake your hips.
Shake, shake, shake your hips.
I know a song and it goes like this.
I know a song and it goes like this.
Na na na, I'm so happy, oh so happy. Sing with me. Na na na, I'm so happy, oh so happy. Sing with me.
สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้อง เอ็ม อี พี ของคุณครูกิ๊กนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆคิดถึงคุณครูกิ๊กไหมคะ ไม่เจอกันตั้งหลายวันแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูกิ๊กคิดถึงเด็กๆนะคะ ก็เลยมานำคลิปการเรียนการสอนออนไลน์มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กทราบไหมคะว่าสัปดาห์นี้คุณครูกิ๊กสอนเด็กๆเรื่องอะไรคะ ใช่ค่ะ คุณครูกิ๊กสอนเด็กๆเรื่องปลอดปลอดภัยในยานพาหนะ เด็กๆคงจะได้ทราบแล้วจากคุณครูหนุ่ยใช่ไหมคะ ที่คลิปที่ผ่านมาคุณครูหนุ่ยได้สอนเด็กๆถึงยานพาหนะใช่ไหมคะว่ามียานพาหนะทางบกทางอากาศทางน้ำแล้วก็มีชื่อว่าอะไรเด็กๆรู้จักแล้วสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กก็มีคลิปนะคะ ปลอดภัยในยานพาหนะในการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยในการใช้ยานพาหนะมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว
ดาห์นี้
ไปเรียนรู้กันเลยจ้า
เด็กๆเรียน หน่วย ปลอดภัยในยานพาหนะ ก่อนที่เราจะมารู้จักความปลอดภัยในยานพาหนะนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับยานพาหนะกันก่อนเลยค่ะ เรามารู้จักกับยานพาหนะทางบก ยานพาหนะทางบกนะคะก็คือ ยานพาหนะที่เคลื่อนที่บนท้องถนนหรือว่าบนบกค่ะ ต่อไปเรามารู้จักชื่อยานพาหนะกันนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ รถจักรยาน รถไฟ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ เด็กๆเห็นไหมคะว่ารถไฟก็เป็นยานพาหนะทางบกเหมือนกัน เพราะรถไฟเคลื่อนที่ด้วยการใช้รางรถไฟค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับยานพาหนะทางน้ำค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เรือใบ เรือ เรือพาย เรือดำน้ำ ยานพาหนะทางน้ำนะคะ เราก็จะใช้เส้นทางจากแม่น้ำลำคลอง หรือว่าทะเลนะคะ ต่อไปเรามารู้จักกับยานพาหนะทางอากาศกันค่ะ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ บอลลูน เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ ยานพาหนะทางอากาศนะคะ ก็จะเคลื่อนที่ในอากาศหรือว่าบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ เราก็รู้จักกับยานพาหนะทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมารู้จักกับความปลอดภัยในยานพาหนะค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักกับไฟจราจร ไฟจราจรนะคะ ก็จะมีอยู่สามสีด้วยกันค่ะ สีแรกก็คือ สีแดง สีเหลือง และสีเขียวค่ะ ซึ่งสีแดงนะคะ ก็หมายถึงให้หยุดค่ะ ต่อไปสีเหลืองก็หมายถึง เตรียมหยุด และสีเขียวก็คือ ไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูและสังเกตสัญญาณไฟจราจรให้ดีๆนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ เมื่อเด็กๆขับขี่จักรยานหรือว่าซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ปกครองนะคะ ให้เด็กๆสวมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ หรือเมื่อนั่งรถยนต์ เด็กๆก็ไม่ควรที่จะยื่นลำตัว ยื่นหัว ยื่นแขนหรือว่ายื่นมือออกมาจากข้างนอกรถนะคะ ไม่อย่างนั้นเด็กๆอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ และอย่าลืมเมื่อนั่งรถยนต์ก็อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูความปลอดภัยในการใช้ถนนค่ะ เมื่อเด็กๆจะข้ามถนนนะคะ ก็ต้องข้ามตรงทางม้าลายค่ะ และอย่าลืมดูสัญญาณจราจรด้วยนะคะ ถ้าเป็นไฟสีแดง ก็แปลว่าให้เด็กๆหยุด ยังไม่สามารถข้ามได้ค่ะ และเมื่อเป็นไฟเขียว ก็แปลว่าเด็กๆสามารถข้ามทางม้าลายได้นะคะ แต่ว่าทางม้าลายบางที่ก็ไม่มีสัญญาณบอก เพราะฉะนั้น เมื่อเด็กๆจะข้ามถนนให้ข้ามพร้อมกับผู้ปกครองนะคะ อย่าวิ่งข้ามไปเองนะ หรือเมื่อเราไม่พบทางม้าลายในบริเวณนั้น แต่เราพบกับสะพานลอย เราก็สามารถขึ้นสะพานลอยแทนได้นะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักกับยานพาหนะและความปลอดภัยในการใช้ยาน
เด็กคะช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์โรคไวรัสนะคะโควิดโคโรนานะคะเด็กๆยังไม่ปลอดภัยนะคะเด็กๆจะไปไหนนะคะเด็กๆอย่าลืมนะลูกนะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะและล้างมือบ่อยๆรับประทานอาหารที่สุกๆใหม่ๆและก็ใช้ช้อนกลางด้วยนะคะถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่ไปในสถานที่ที่มีคนอยู่เยอะๆนะคะไม่ไปจะดีกว่านะคะแต่ถ้าไปเด็กๆก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนรู้และสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กขอลาไปก่อนพบกับคุณครูกิ๊กได้ใหม่ในหน่วยการสอนหน้าสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กรักเด็กๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ